โอ้ยอีหยังดำๆนี่
แมนเบิดปลาล่ะนี่
อีหยังดำๆนี่เอ้ยอีหยังดำๆนี่
แมนเบิดเลย
เห็นว่าดำๆเหลี่ยมดำนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ดำๆนี่เห็นบ่นี่ โอ้
อันนี้ช็อตเด็ดก็มูเลยอันนี้
ย เต็มหวิงเต็มหวิงเต็มหวิง
นี่แหละที่แรกมือเศร้าเขาจะสิ
มึง ยกก้นหวิงให้มึงกันน่ะโอ้ยมันคือโพดคือโพดแท้ เฮ้ย หมดคำสิเว้า
เพิ่ม
เฮ้ย
บาทเดียว
เครื่องถังสีเฮ้ย
อันนี้ อันนี้ล่ะคันคนบ่ควร คือข่อยเว้าเลยบ่
โอ้ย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 
คนน่ะแบกก็ต้องขนาดจะแบกได้
หัวเนาะ
เพิ่นมาเอาปลาแล้วครับนั่น
โอ้ยก็เก่งหัวหน้า
โอ้
โอ้ยเจ้าแข็งแรงกับหัวเนาะ
โอ้
เจ้าเก่งแบกก็ต่อมันง่ายคอย
ปลาเครื่องกระสอบครับ
เอาแบกขึ้นไป
โอ้ยภาษาวิวเนี่ยเออ
46
ก็น่านั่นนั่นนั่น
มันได้แบบเนาะ
4600ครับไปแล้วครับ เอาครับนะ เพิ่นสร้างปลาไว้ครับเพิ่นมาเอาแล้วครับนะ สวัสดีครับนุชโก้ ชาแนลนะครับเด้อ มื้อนี้สิมาพาเพิ่นไทย สอนเอาปลาโอ้มึงบาทเดียว ใส่ครับมึง โอ้
มันบ้านอีกอันกอโต๊ะที่คือดอกอันนี้
ครับมึง
แต่มันกอโต๊ะมันหลายกว่านี้
เอามึงเพิ่นสอนสิได้เท่าไหร่เอา แล้วไหลตอนไปทางเทิงแล้วครับเนี่ย
มันสิมันนอนหน่อยอันนี้มันต้องหลายกว่านี้ ต้องให้มันอันนี้ซะก่อน ต้องให้มันอันนี้กันซะก่อนเห็นไหม
ครับผม
นั่นเดี๋ยวเขาก็สิมาสอนเราคือกันในเด็กหน่อย
มานี่
ลงมาไปเฮ้ย สอนป้าบอกมาไหมลงมา มาสอนน้ำยายนี่มะ
มึงนี่ครับใส่ครับมึงเนี่ยนี่ครับสอนเที่ยวเดียวครับนี่
เดียวอันนี้
เห็นบ่เที่ยวเดียวได้นี่
สอนเลยสอนเลยเด็ก
ปลามึงนี่ครับ
สอนนะคะ
เป็นตะเห็ดสมปลาน้อยแซ่บครับเอามึงเพิ่นสิสอนอีก
สอนนะสอนนะ
เอา มึงเด้อ เพิ่นไปเที่ยวนี้เพิ่นสิได้มาหลายปานใดครับถ้ามึง โอ้ มึงแน่พี่น้อง มันก็เป็นตะมาแล้วหลายปานนี้ โอ้ขึ้นฮอดสวิงอยู่เฮือนเด้
จำมามันไม่ได้น้ำโต๊ะสอบได้เนาะ
โอ้ยวิวงามครับอยู่ได้หมดมื้อมึงเนี่ย
อยู่งานค่ะ จะสอนเนาะ
เย็นพร้อม
คนละนั่งได้ข่อยเมื่อย เมื่อยข่อยก็นั่งก็เรียนน้ำโต๊ะนี่ละ มันก่อนเขาก็ไปหามันแบบนี้
เอา เดี๋ยวสิพาไปเมืองช็อตเด็ดเด้อฟังนุ่นเด้อบัดนี้ เอาเที่ยวเดียวเครื่องหวี
ที่ได้ที่บอก
เครื่องสวิง
นี่คือช่องที่บอก งานแห้งกับอะไรอย่างนี้ ถ้าได้หลายก็ได้
โอ้ยโดดดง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 แล้วพุ่น เอาเนี่ยครับ ต้อนปลาเข้าแกครับส่วนเข้าไป เอ้ย
เด็ก
เอาอีก
คือสิ
เอาอีกจักบาทหนึ่ง โอ้ยุเก๋นี่คือคักเลยนี่ โอ้ยเครื่องหวีเครื่องสวิงเครื่องสวิง เอ้ย อ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนเด้ อือหือ
นี่มันจังแม่นเห็นบ่นี่บาทเดียวนี่
เครื่องถังสีครับ โอ้ คุณเพิ่นจะไปเทใส่กระสอบแล้วคุณ
โอ้ก็ไปเทของข่อยแล้วข่อยสิเมื่อ
โอ้เพิ่นแยกไปครับ
ของข่อย
กระสอบหนึ่งกระสอบหนึ่งคนสั่งครับกระสอบหนึ่งเพิ่นจะเอาไปกินเอง
นี่ของข่อย
กระสอบน้อย
เจ้าก็มาซูนเบิ่งสิเอาไปได้บ่แม่นธรรมดาเด่นกระสอบกระสอบปานจำหาหกถังผู้เด้น่ะ
กระสอบปุ๋ยยูเรียครับบ่แม่นน้อยๆมั้งเนี่ย
คุณมันสิหน่อยมือเหิงมันแน่
โอ
คุณ
้มึงเนี่ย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 
มึงแน่คุณน่ะ งามค่ะคุณน่ะเต็มนึง้
โอ มีแต่เนี่ยเดี๋ยวอ่อยต่อยโอ้สมปลาน้อยสมปลาน้อย มึงเนี่ย
นี่ก็เอาไปบ่เบิดเด้อเพราะว่ามันหนัก
เครื่องสอบปุ๋ยยูเรียครับ
โอ้เจ้ากับซ้ำ
ก่ อนหน้านี้อีกกระสอบหนึ่งเลยได้ครับนี่
สอง
สองโอ้เพิ่นมาสองกระสอบครับเพิ่นเอาไปไว้ เอามึงอีกมึงอีก
พูดมันสิโซ่หมองพูดเด้อ
ช็อตเด็ดนี่ละนี่ละ
นี่ล่ะมันกำลังก่อโตนี่เดี๋ยวเอามือขึ้นก่อน
ช็อตเด็ด อือหือ
นี่ล่ะ
โอ้ยอีหยังดำๆนี่
แม่นเบิดปลาล่ะนี่
อีหยังดำๆนี่เอ้ยอีหยังดำๆนี่
แม่นเบิดเลย
เห็นว่าดำๆเหลี่ยมดำนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ดำๆนี่เห็นบ่นี่ โอ้
อันนี้ช็อตเด็ดก็มูเลยอันนี้
ย เต็มหวิงเต็มหวิงเต็มหวิง
นี่ล่ะที่แรกมือเศร้าเขาจังซี่
มึง ยกก้นหวิงให้มึงกันน่ะโอ้ยมันคือโพดคือโพดเนี่ย เฮ้ย หมดคำสิเว้า
เพิ่ม
เฮ้ย
บาทเดียว
เครื่องถังสีเฮ้ย
อันนี้ อันนี้ล่ะคันคนบ่กวน ผู้ข่อยเล่าเลย
โอ้ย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 
คนหน้าด่างไปแล้วก็ข้าวเดียวเด้
เมียนครับ
แม่นเด็กน้อยมันบ่ฟังเนาะ
โอ้
จะเฝ้าไล่จะเฝ้าไล่ก็บ่ฟังเด้
<laughs> พุ่นน่ะมองนึงดำๆมือหุ่น
พูดบอกนึง
โอ้ยนอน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 อันซ่อนเด้
เขาต้องคอยให้มันก่อโตซะก่อนหน่อย
ครับ
แล้วเด็กน้อยมันกวนมันก็เลยบ่อันนี้
บรรยากาศก็ดีหากินกับมัน เสียงน้ำตกก็มี โอ้ไปหาไสนอนนี่ อยู่อำเภอห้วยเพิงนะครับเด้ออำเภอห้วยเพิง พุ่นนะ หาออกลากอยู่ครับ
อ๋อ
เอา มาสอนน้ำกันมาสอนน้ำกัน
กระสอนคันที่ก่อนบ่กวน
หากินมันมาในนี่อยากให้ผู้อื่นเขาเมืองนำเนาะอยากให้เขามาอยู่แต่อ่อนซ้อน
กระสอนเนาะ
แต่สะอ่อนมึงเนี่ย
กระสอน
สอนสองเทื่อครับมึงเนี่ยสิเต็มเลยนะ บ่แปลกใจเลยได้สามกระสอบมึงเนี่ย มีแต่ขนาดเดียวกันหมดเลยปลาชนิดเดียวเลยครับ
งามเนาะใสใสขนาดวะ
อุ้ยสมปลาน้อยสมปลาน้อยเต็มเลยเนี่ยนี่ ถ้าเทลงนี่ก็เต็มเลยเนี่ยนี่
เต็มแล้ว เต็มอยู่เทเสนี่เต็ม
มึงเนี่ยมึงเนี่ย โอ้สิได้กลับอีหลีแล้วล่ะบัดนี้ แฟนพี่ก็ อันเอาเนี่ยไปตักปลาซิวถ่าอยู่พุ่น แม่นเราถ่าเรามาเอาปลาละมั้ง เอ้า
ว่าจะเอาฝุ่นแล้วก็สิเมื่อ เอาข้าวสาร
เอามึงเงียบๆเด้อ นะครับ สอนน้ำแก่น้ำมุมนะครับ
นางสักก่อนให้มันรวมกลุ่มกันสักก่อนจังสอด ให้มันหลายๆสักก่อนนางเข้าเมืองแล้วก่อน
นะครับสอนแกนั่นแกนี่ครับ
ถ้าจะหลายอยู่นี่มันก่อโต
เข้าไปในแก นะ
ให้มันก่อโตสักก่อน
อัน กระสอบเห็นบ่ครับกระสอบปุ๋ยยูเรียนะครับเพิ่นได้ 2-3 กระสอบเลยเด้ครับ เฮ้ยพุ่นนะ
ต้องให้มันก่อโตสักก่อนจังสอด ก่อนนะเฮ้ย ล้างเล่นน้ำพร้อม
เย็นอีหลี
เล่นน้ำตก
อู้นี่ละได้หลายแท้บัดนี้ ได้หลายแท้บัดนี้ โอ้ใส่มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย โอ้อาญะเลยครับอาญะเลย
เป็นสวิงเลยเด้อบัดนี้
เอ้ย เครื่องสวิงครับมึงเนี่ย โอ้บ่แปลกใจเลยได้ 2-3 กระสอบนี่ นี่เพิ่นจะเอาไปเทแล้วครับเนี่ย เอาครับ เด็กน้อยวัยรุ่นก็มีครับ โอ้เด็กน้อยหัวจักมาทำมาหากินครับบางเนี่ย
เอาอย่างเขา
เพิ่นสอนแล้วมันขึ้นฟังไหมครับพึบพับพึบพับอยู่ฟังอยู่เพิ่น
อันนี้เขาก็ให้มันกอโตสักกัน
บ่ครับ
แม่นกอโตหลายๆเขาจะสอนเทื่อเดียวกันหลายๆเลย
โอ้ปลามันสิเวียนอยู่นี่เรื่อยๆไหมครับเพราะว่า มันไหวทั่วน้ำอยู่นี่ไหมนี่เห็นว่าดำๆนี่ เมื่อยแล้วก็นั่งเศร้าเมื่อยอยู่นี่แหละ
รอให้มันเด็ดหลายๆเขาจะไปสอนเขาจริงๆนะ
บ่ฮ้อนครับบ่ฮ้อนอยู่นี่บ่ฮ้อนเย็น
เย็นสบายมันสมันตกกุหลาบ
มึงครับมึงครับมึงครับ โอ้
บรรยากาศดีขนาด
บรรยากาศดีอีหลีครับ สิไปหาเสหม่องหากินบรรยากาศดีปานนี้
ลบยังอีกหรอเล่นน้ำเป็นโต
เอามึง เอื้อยเพิ่นสิสอนให้มึงอีกครับเนี่ยเอาสอน สอนสอนสอน ไปน้ำร่องหินนะครับพุ่นนะ
มันบ่หลายตัวนี้ท่านนี่หลายท่านจับกลุ่ม
โอ้ เพิ่นยังบ่ก่อโตอยู่
เพราะว่าคัน แม่นคันเฮาซูนมันก็บ่ทันได้ก่อโตมันก็บ่หลายกระดอก ต้องให้เหิงๆจัก10 นาทีอยู่เลย20 นาที
อืม
เอาจังมาซูนมันกำลังลอยมาเด็ก น้ำมันนี่เต็มกันเลย
เพิ่นว่าสองกระสอบสามกระสอบนี่เพิ่นบ่ได้ไปหาอยู่หม้องใดเด้เพิ่นหาอยู่นี่ครับหม้องเวิ้งนี่ล่ะ
เดี๋ยวนี่ละ
อยู่หม้องนี้ล่ะครับ
นี่ละกระสอบที่สี่
แหมบักลาบักลาเอาใส่แกนั่นน่ะ
ใส่แก เอาใส่แก๊สละ
เออใส่แกนั่นล่ะ เอาอีกอีกอีกเอามาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีกอีกอีก ไปซ่อนเขาแกนั่นอีกกันนะ ใส่ใส่ เอามามึงกันนะ เอามามึงกันนะมาโซ่กันนะ มาโซ่กันนะ ใส่ปาด
เอาโซ่โซ่โซ่เออ
เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ ปาด ค่อยได้ให้แม่เฮ็ดผสมอยู่เนาะ สมปลาน้อย
เออนั่นแหละให้มันกอโซซะก่อนบัดเฮานางเศร้าเมื่อยซะก่อน
นี่ครับ เพิ่นเมื่อยเพิ่นก็พรมน้ำไว้ครับ
น้ำเย็นขนาดวะ
น้ำตกก็คักเด้ครับนี่เย็นเลย
มาเด้อมาเล่นน้ำน้ำกันเด้อพี่น้องเลย เย็นจ่อยๆอยู่ ว่าไม่เล่นน้ำตกตาดท้องสุดละ
โอ้ย
กำลังโตโตมันโตโตหลายๆ
หาแบบชิวๆเลยครับนี่
ลอยน้ำดีดอนเลย โอ้สว่างเล่นเห็นจ่อยๆอยู่ ให้มันก่อโตซะก่อนอ้าย สาวสอนซะก่อน
เศร้าก่อนเศร้าก่อน
พักซะก่อนให้มันก่อนโตหลายๆจะสอนเอา
เอาครับ เพิ่น สอนนี่แหละครับเศร้าเมื่อยแล้วก็สอนปาด ปาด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 
กับบ่หลายกระดอน
อือฮึ
มันพาได้จับกุมกระดอนนะ
บ่หลายแต่ถ้วยใหญ่แล้วครับ
บ่หลายกับมกหนึ่ง
พุ่นน่ะยุคแก่พุ่นดำไปพึกอยู่พุ่น
บ่ได้หลายคันมันหลายมันสิบ่เห็นน้ำเลยมันสิดำไปเบิดเลย
โอ้
แม่นเฮาบ่เฝ้าสอน
เพิ่นว่าถ้ามันหลายมันสิดำจึกพึกเลย
มันสิดำไปเลยได้มันหลาย
เอาละนี่
เนี่ยโนมีเห็นบ่สอนบ่ได้ มันก็กอหลายๆซะก่อน เล็กหน่อยมากวนมันเลยได้หน่อย
แม่น
มึงยาข่อยสอนเอาผู้เดียวเฮิงๆข่อยจะให้มันเป็นก้อนนะแม่3 บาทสวิงเท่านั้นถึงคู่เอง
ครับ เอาเนาะพี่น้องเนาะ เมืองเพิ่นสอนจักบาทหนึ่งก็ได้นี่ดำๆนี่เอื้อยนี่นี่ดำๆอยู่นี่บ่
แม่นแม่นอยู่
สอนนี่แล้วก็วนไปมุมนั่นให้ผมมึงก็ไหนมันเต็มหวิงกันน่ะ
ไม่พูดบอก
แม่นเอามันเต็มหวิงบาทเดียวยังขึ้นได้บ่นี่
ก็ได้ได้เพราะว่าเวลาเขาสอน
บ่
นอกจากว่ามันสิเป็นหมู่ไปเลยเพราะว่ามันสิหรอกเด้
โอ้ขึ้นเดิน
แม่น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 
หน้าอย่างเดียวเนาะ เอา เมืองอีกจัก 2-3 ช็อตนะครับเนาะ
มันเด็กมันสิเป็นจังซี่
โอ้พุ่นน่ะ
เออคันสมมุติว่ามันหลายมันสิเป็นจังซี่
เอ้ย
พี่แล้วคันมันหลายพี่แหละ
เครื่องหวิง
แม่น
เอานี่ครับ
ไปก็น่ะบัดตัวเขาแบกก็ได้เด้
มันคนละผัวเนาะ
แบกก็ขนาดจะแบกได้
เพิ่นมาเอาปลาแล้วครับนั่น
โอ้ยก็เก่งหัวหน้า
โอ้
โอ้ยเจ้าแข็งแรงกว่าผัวเนาะ
ปลาเครื่องกระสอบครับ
จะแบก ต่อมันง่ายคอย เอาแบกขึ้นไป
โอ้ยภาษาวิวเนี่ยเออ
46
ก็น่านั่นนั่นนั่น
มันได้แบบเนาะ
4600ครับไปแล้วครับ เอาครับนะ เพิ่นสร้างปลาไว้ครับเพิ่นมาเอาแล้วครับนะ จะสั่นนุชโก้ชาแนลพ่อสำนีเนาะครับเนาะเอาเอ้ยเอ้ยบายบาย FC ผมกันนะบายบายครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ จะได้มีกำลังใจครับเอาหวัดดีครับ